สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องบ่าวเปรมนครพนมครับผม มื้อนี้บ่าวเปรมก็บ่ค่อยสบายครับ <laughs> เพิ่งไปหาหมอมานะครับพี่น้อง นี่ก็ได้ยา <laughs> เฮ้ยอ่ะสวัสดีครับหน่อยพนมมือสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับหน่อย บ่าวเปรมบ่สบายมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับพี่น้องก็เป็น ไอ้นักๆหัวนะครับคล้ายๆแบบ หน้าสิมืดเนาะแบบวินวินหัวนิดๆนะครับเวลาเราหันซ้ายหันขวาจั่งซี้มันสิแบบเหมือนกล้องโฟกัสบ่ทันนะครับพี่น้องคล้ายๆแบบเลือด เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองบ่ทันเนาะ เป็นมาอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะพักผ่อนบ่เพียงพอนำครับเพราะว่าเพราะว่าก่อนที่บ่าวเปรมสิเป็นนะ น้องอาชีเพิ่นป่วยครับเพิ่นบ่สบาย บ่สบายแล้วบ่าวเปรมก็ ก็เลยบ่ค่อยได้นอนนำนะครับ กลางกลางคืนได้ลุกมาเช็ดให้เพิ่นตลอดนะครับ พออาสิหายป่วย บ่าวเปรมก็เป็นต่อนะครับพี่น้อง เฮ้ย เนอะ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  อ่ะยิ้มหน่อยนี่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 ยิ้มใส่กล้องหน่อยนี่อ่ะยิงแค่หน่อยยิงแค่หน่อย ยิงแค่หน่อยเร็ว <laughs> ก็ไปหาหมอมานะครับเพิ่นบอกว่า อ่าเลือดเลือดเลือดนะ เพียงพออยู่นะครับแต่ว่าแค่ขนาดเลือดนะมันน้อยน้อยกว่าปกติเพิ่นว่า คันแม่นเป็นคนก็ มีแต่คนจ่อยๆ <laughs> แบบ เนอะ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 บ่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 เบิ่ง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 นี่นี่นี่ป๊าถ่ายคลิปอยู่นี่ ก็ได้ไปหาหมอมานะครับ เพิ่นก็ให้ยามา สี่อย่าง สี่อย่างครับพี่น้อง ก็สิมียา บำรุงเลือด แก้ปวด บำรุงกระดูก แก้ปวด แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยครับพี่น้องเบิดไปแปดร้อยห้าสิบบาทครับ <laughs> สีเบิ่ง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 มามามานี่ก่อนนี่ ดูกับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง โอ้ย นี่เบิ่งเบิ่งอย่าพาได้เดี๋ยวสิส่งให้แป๊บหนึ่งถ่ายคลิปก่อน อีกหกนาทีอันนี้ เห็นอย่างนี้นะทาแป้งอ่ะพี่น้อง ลูกบ่าวเปรมนะมักทาแป้ง ทาแป้งทาลิปนะ โอ้ยยันได้ลูกสาวแท้ๆอ่ะนั่นนั่นทาแป้งนะ ทาอยู่ใส่มือนะ อืม ทาแป้งทา <laughs> โอ้ยยันได้ลูกสาวแท้ๆอยู่นี่นะ ฝวน ฝวน แต่เพิ่นทาเพิ่นสิเฮ็ดหน้าตาแบบ แนวนี้ได้พี่น้องเอ้ย เออ เออ เพื่อนอ่ะ <laughs> ไอ้ยิ้มหน่อยเร็วไอ้ยิงแค่หน่อยยิงแค่หน่อย หยอกเจ้าของสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับก่อนอ่ะพนมมือขึ้นอ่ะครับก่อนครับ ก็ ไปหาหมอมากะ เพิ่นเจาะเลือดเบิ่งกะนัดเพิ่นให้ยามากินครับ นัดอีกสิบมื้อไปหาใหม่เพิ่นว่าสงสัยให้ยามากินแล้วก็ พอกินยาเบิดแล้วก็ น่าจะได้ไปตรวจเบิ่งอีกรอบนึงว่าอาการเป็นจั่งใดนะครับ บ่เป็นก็เป็นมาโดนเลยได้พี่น้องเป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ช่วงอ่า อามกับวูดกับเบาอ้วนมากะ ก็มีอาการอยู่นะครับยัง เวียนเวียนหัวนิดๆนะครับแล้วก็ อ่าอยากหน้ามืดแน่แต่ว่าบ่าวเปรมกับ ไปเล่นนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นไปนครมาใกล้ๆเรามีโอกาสได้มาใกล้กันนะครับก็ได้ ไปนะครับแต่ว่าก็มีอาการอยู่กับในคลิปก็สิเห็นว่าเปรมดมยาดมตลอดพี่น้อง <laughs> บ่ดมบ่ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นนำอากาศร้อนนำครับเป็นนำอากาศร้อนนำ ว่าก็สิพยายามนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อะไรกินยาไหมชิชิกินยาไหมชิชิล่ะกินยาไหม ชิชิกินยาไหม โอ้จืม นี่ทรงผมวัยรุ่น ตัดผมให้ปานนี้ก็ต้องเป็นตัวผู้ได้สิเป็นตัวแม่บ่ได้ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง นาที ตอนแรกในใจก็คืออยากไปลาวน้ำเพิ่นอยู่ได้ครับพี่น้อง ร่างกายหักบ่ให้ ร่างกายบ่ให้มื้อนี้วันที่แปดกับอีกอย่างหนึ่ง มื้ออื่นวันที่เก้าก็ ตรงกับวันเกิดบ่าวเปรมนำก็เลยว่าสิไปหาทำบุญนะครับวางแผนไว้ตอนเช้า ที่คิดๆไว้นะ ตอนเช้าว่าสิไปหาทำบุญก็เลย พอดีจังหวะอามก็บูดไปมันก็เลยยากๆแน่นะครับถือช่วงโอกาสร่างกายบ่สบายนำครับพี่น้อง เป็นมาโดนเวลาบ่เป็นเป็นนี่จะเป็นโดนกว่าหมู่นะครับ เป็นเศร้ายากเป็นไข้เป็นไอ เป็นหยังก็สร้างครับสิเศร้ายากโอ้ยจิ หมอนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย เฮ้ยซึบ นี่ไงเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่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 เบิ่งเบิ่งนี่ปัดปัดนี่ปัดนี่ปัดนี่เบิ่งนี่ อ่ะร้องเพลงเต่าเต่าหน่อยเต่าเต่าเต่าอืมอืมอืม อืมนี่นี่ เออนี่ นี่อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ครับทุกๆคนที่ดูที่นะครับ ไปเลยพี่น้องหมุนลงควงลงควงไปเลย เฮ้ย อ้าว นี่ เอ้ย อันนี้ก็ดึงออกมาสีกเล่น ว้าย คักขนาด ผู้หนึ่งสีกผู้หนึ่งเก็บ นั่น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 หมอนี่ จกกระโปกจกกระโปกบ่เลียพื้นนะเฮ้ย เป็นหยังเฮ้ยในหูนี่นะเฮ้ย ได้แผลมาอีกแล้วเต้ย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  ครับพี่น้องจังใดก็ ฝากพี่น้องเด้อนะครับคอยเป็นกำลังแรงใจให้ช่องบ่าวเปรมนครพนมครับ เบิ่งช่องบ่าวเปรมเนาะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลัง <laughs> กำลังใจพี่น้องมึงเนี่ย เป็นกำลังใจอย่ากดข้ามโฆษณาบ่าวเปรมเด้อ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เบิ่งโฆษณาให้บ่าวเปรม พอได้ จักสิบจักซาวนะครับพี่น้อง ได้มาตืม ค่านมหมาน้อยตัวนี้แหละพี่น้องเอ้าเสื้อทำไมไม่ใส่กระดุมนี่นะ เออจืมเอ้ยจึ๊บ จึ๊บ เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้สำนี้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวบ่าวเปรม สิส่งนมให้อาสิซะก่อนนะครับส่งนมเอาเพิ่นนอนซะก่อน จังไดก็พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ